เนี่ย GX50 เมื่อก่อนลุงใช้ตัวนี้ครับ นานมากละทิ้งเอาไว้ วันนี้ก็ว่าจะเอามาถ่ายน้ำมันเครื่อง เอาไว้ใส่โครงตัวใหม่ สั่งโครงตัวใหม่ไว้ครับ เดี๋ยวมาถ่ายน้ำมันเครื่องกัน นี่ ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้เลย นี่ฮะเบอร์น้ำมันเครื่อง 10W30 เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาถ่ายกัน นี่เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราเทน้ำมันออกใส่นี่เลย เห็นว่าตามคู่มือน่าจะประมาณ100มิลลิลิตรนะครับ
เครื่องมัน
นะ เมื่อสักครู่มีคนมาถาม ควันขาวเป็นที่อะไรครับแม่เห็นลุงเป็นช่างซ่อมไปได้ เทออกมา แม่งหนักชิบ โคตรหนัก อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยครับนี่น้ำมันเครื่องก็ไม่เยอะครับ100มิลลิลิตร เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดก่อนนะครับ ก่อนเติมน้ำมันก็ ทำความสะอาดให้ดีนะ เห็นบางคนก็บอกว่าให้เติมอยู่แค่เกลียวล่าง แต่ถ้าตามคู่มือนะครับถ้าอ่านแล้วจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ100มิลลิลิตร ก็ประมาณ100ซีซีครับ เดี๋ยวเรามาตวงกันว่า100ซีซีอ่ะมันจะ แค่ตรงนี้พอดีไหมสำหรับ GX50 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่ ผมก็เตรียมมาพร้อม กลวย ทำมือเดียวนี่มัน ยุ่งยากจริง จริงๆไม่ต้องใช้กลวยก็ได้นะ มันเอียง นี่ฮะเดี๋ยวเราเทใส่นี่เลย อันนี้อุดตูดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะตวงเอาครั้งละ50หรือ60เลยก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยอีก40ก็เป็น100ซีซีพอดีนะครับ เดี๋ยว ขอเทน้ำมันแป๊บหนึ่ง นี่เราก็เจาะนี่เลย นี่
พระ ไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะเลย แค่เปิดนี่จากตรงนี้
แน่พอทำคลิปปุ๊บเห็นไหม
ถึงนี้
ก็จะมีผู้ช่วยคนนี้มาทันที ผู้ช่วยยุ่งช่วยจับมาแล้วช่วยจับ เอาต่ำๆหน่อยเดี๋ยวป้าเท ไม่ป้าจะเทใส่ เอาขึ้นมาสูงหน่อยขึ้นมาสูง เอาใกล้ๆปากเอาใกล้ๆปากน้ำมัน เอาแค่เลข50เอา60ก็ได้ถึงเลข60ยัง ดูซิถึงเลข60ยัง ถึงยัง
ยัง
นี่ไงดูข้างๆตรงนี้ดิ
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว60ใช่ไหม เอาถือให้ป้าก่อนแป๊บนึง เทใส่ตรงนี้ ค่อยๆนะระวังมันหกนะ เอากลวยใส่ก่อนก็ได้ครับเนี่ยกลวย เห็นไหมเนี่ยผู้ช่วยลุง โอเคนี่นั่นแหละครับเทลงไปเลย พอก่อน เอาขึ้นมาอีกเดี๋ยวเทใส่อีก40เดี๋ยวก่อนนี่เอา อีก40ดูเลขหันเลขเข้าหาตัว เอานะเอาแค่40นะดูเลข40นะ ถึง40ยังครับ
ยัง อีกนิดนึง พอ
ถึง40แล้วเทเลย นั่นแหละครับพอดี หมดยัง
หมดละ
อย่าไปวางให้มันเลอะเทอะดิวางกับผ้าก่อนเดี๋ยวน้ำมันหกเลอะเทอะเอาปิดฝาครับ มาปิดฝาให้เรียบร้อย ปิดให้แน่นๆเลยกดลงด้วยดิ แน่นยัง โอเคแน่นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยปิดเดี๋ยวป้าถ่ายตรงนี้นิดนึงเอาดึงออกเลยดึงกลวยออกเลยครับ นี่ผู้ช่วยตลอดกาลลุง เดี๋ยวเรามาดูระดับน้ำมันกัน นี่เลยฮะเห็นไหม นี่
เต็มพอดี
เห็นน้ำมันไหม
เห็น
นี่น้ำมันจะอยู่ที่เกลียวล่างพอดีนะครับ100มิลลิลิตร หรือ100ซีซีครับสำหรับ GX50 นะครับ ถ้าวัดก็ตวงเลยครับ100ซีซี ก็จะได้พอดี ชัตเตอร์ปิดครับ ปิดเลยนี่ลูกช่างป้อมหรือเปล่าเนี่ย ลูกช่างปลาหรือเปล่า เอาให้มันตรงๆก่อนสิแล้วค่อยหมุน ถ้ามันไม่ตรงมันหมุนไม่เข้าไงครับนี่มันต้องเอาให้มันตรงๆนี่เอาให้มันตรงๆมันถึงจะหมุนเข้า
น้ำมันนะ
นะ
น้ำมันนะ
อันนี้น้ำมันทิ้ง หมุน หมุนให้แน่นๆครับ คราวนี้เราสตาร์ทดิสตาร์ทติดไหม เดี๋ยวปั๊มน้ำมันก่อนนี่ปั๊มน้ำมันตรงนี้ เดี๋ยวป๊าปั๊มน้ำมันก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวดิป๊าปั๊มน้ำมันก่อน อ้าว
ว่า
เอาเลยดึงเลย เอาสิดึงไหวไหม โอ้โหไม่ไหวอ่ะมาป๊าดึงเอง อ่ะเอาถ่าย ตอนป๊าดึง จับ